สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับเครือข่ายวัฒนธรรม จัดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่น วิถีไทย อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ไปจนถึงวันที่ 7 กันยายนนี้ ณ Impact Exhibition Hall 5 เมืองทองธานีค่ะ นายสุชาติตันเจริญรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานพิธีเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สำหรับพิธีเปิดยิ่งใหญ่งดงามตระการตาพบกับแขกรับเชิญพิเศษอิงฟ้าวราหะและศิลปินอีกมากมาย สำหรับกิจกรรมภายในงานได้จัดเวทีเผยแพร่วัฒนธรรมอันดีงาม 4 ภูมิภาคของไทยในการเชื่อมโยงซอฟต์พาวเวอร์ด้านวัฒนธรรมสู่การพัฒนาเศรษฐกิจ โดยนำมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นในแต่ละภาคมาต่อยอดและสร้างรายได้ภายใต้แนวคิดไทยดีประกอบไปด้วยดีประเพณีอันดีงามดีศิลปะวัฒนธรรมดีอาหารไทยและอาหารถิ่นดีผลิตภัณฑ์และภูมิปัญญาวัฒนธรรมเพื่อดึงดูดให้ประชาชนและเยาวชนรุ่นใหม่มาเที่ยวชมงานอาทิ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง นิทรรศการแสดงชุดไทยพระราชนิยม 8 ชุดนอกจากนี้มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากศิลปินแห่งชาติศิลปินพื้นบ้านและศิลปินชื่อดังมาร่วมสร้างความสนุกความบันเทิงแบบเต็มอิ่ม พร้อมด้วยการแสดงคอนเสิร์ตหมอลำลิเกจำอวดหน้าม่านการแสดงโนราสนุกสนานกับเสียงเพลงลูกทุ่งการแสดงโปงลางมีการแสดงหุ่นละครเล็กวงดนตรีชิงช้าสวรรค์วงดนตรีภาคเหนือและอีกมากมายค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเวทีการแสดงแล้วก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปงานคราฟต์โซนวิถีถิ่น4ภาคและโซนอาหารไทยอาหารถิ่นรวมกว่า 180 บูธเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักอัตลักษณ์ไทยเกิดความภาคภูมิใจและอยากแชร์และบอกต่อความสนุกให้กับทุกคนได้มาเที่ยวชมงาน โดยขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาเที่ยวงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยประจำปี 2568 ไปจนถึงวันที่ 7 กันยายนนี้ณ Impact เมืองทองธานี Exhibition อาคาร 5 เข้าชมฟรีทุกวันค่ะ
มนตรีรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะบนเวทีเพื่อที่จะทำสัญลักษณ์พิธีเปิดงานกับเราในลำดับถัดไปค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวก็จะมีเป็นกิมมิคพิธีเปิดนะครับ เพื่อเปิดงาน
มีอย่างที่สามที่โด่งดังอยู่แล้วนะครับก็คือ ดีกันคือผลิตภัณฑ์และภูมิปัญญาวัฒนธรรมดีเศรษฐกิจเพื่อจะให้ทุกคนนั้นมีความกินดีอยู่ดีที่ดีขึ้นมีรายได้ที่ดีขึ้นมีความสุขตลอดที่ดีและดีงามนะครับ เข้าไปด้วย โดยการ เนี่ย หน่วยงานของรัฐเนี่ยนะครับจำเป็นต้อง สนับสนุนภาคเอกชนให้มากยิ่งยิ่งขึ้น ในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพื่อจะให้เอื้อต่อการแข่งขัน ดังนั้นกระทรวงวัฒนธรรม